กราบสวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยเลยครับตัวตึงบอลเต็งนะฮะแล้วก็สำหรับโปรแกรมวิเคราะห์ในทางฟุตบอลนะครับคือวันอังคารที่ เก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับค่ำคืนแบบนี้ผมหยิบมาฝากถึง หก คู่เลยนะครับและที่ผมหยิบมาฝากก็จะเป็นศึกของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปแล้วก็โซนอเมริกาใต้นะครับผมโดยที่คู่แรกที่ผมหยิบมาฝากก็จะเป็นหน้าของเซอร์เบียเปิดบ้านจากอังกฤษนะครับคู่ที่สองฮังการีเปิดบ้านจากโปรตุเกสและก็เหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับสองคู่นี้ก็จะเป็นตัวเลือกในการทายสกอร์นะฮะจะเลือกทายหนึ่งคู่หรือว่าจะทายสองคู่เลยก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเรานะครับก่อนเวลาบอลเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับผมหรือว่าเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีนะครับสามารถส่งหลักฐานมาในลิงก์ใต้ description หรือว่าจะเป็นลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมจะแปะลิงก์ทิ้งไว้ให้ทั้งสองที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกานะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ห้องอาหารของเราเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ ส่วนทางด้านของคู่ที่สามครับก็จะเป็นทางด้านของนอร์เวย์เปิดบ้านจากมอลโดวาและคู่ที่สี่ฝรั่งเศสเปิดบ้านจากไอร์แลนด์นะครับคู่ที่ห้าไซปรัสเปิดบ้านจากโรมาเนียส่วนคู่สุดท้ายคู่ที่หกนะฮะเอกวาดอร์นะครับเปิดบ้านจากอาร์เจนตินานะครับผม แล้วก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันเหมือนเช่นเคยนะครับฝากท่านช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมการทำงานนะครับผมและถ้าหากว่าเราพร้อมแล้วนะครับเราก็ ไปลุยเลยครับ โจหัวมาที่คู่แรกนะครับก็จะไปศึกของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับโดยจะเป็นหน้าของเซอร์เบียเปิดบ้านจากอังกฤษนะครับในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าทีแฮนดิแคปแรกก็จะไปทางฝั่งอังกฤษนะครับตอนที่ จุดเจ็ดห้า ส่วนราคาสองไหลลงมาอีกหนึ่งกิกอยู่ที่ครึ่งเมตรกำแพงสูงต่ำนะครับอยู่ที่สองเมตรยี่สิบห้าถึงสองเมตรครึ่งนะครับ สำหรับคู่นี้เราก็จะอยู่ในกลุ่ม เค นะฮะโดยฝั่งเจ้าบ้านเซอร์เบียนะครับตอนนี้เขาเป็นรองจ่าฝูงแข่งไปสามครั้งชนะสองแล้วก็เสมอไปอีกหนึ่งครั้งยิงได้สี่ไม่เสียสักลูกนะครับเก็บมาได้อีกเจ็ดแต้มทางฝั่งทีมงานอังกฤษนะครับผมตอนนี้พวกเขาเป็นจ่าฝูงแข่งไปสี่ครั้งแล้วก็สามารถเหมาชนะมาได้สี่ครั้งลูกเลยนะครับแถมยิงไปถึงแปดแล้วก็ไม่เสียสักลูกเก็บมาได้อีกสิบสองแต้ม โดยเหตุนั้นล่าสุดในคู่นี้พบกันนะฮะก็จะเป็นการเจอกันในศึกของบอลยูโรนะครับโดยจะเป็นทางฝั่งของอังกฤษที่สามารถบุกมาเบียดชนะเซอร์เบียไปได้เพียงแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์ และถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านเซอร์เบียนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึงสี่ครั้งเสมอสี่แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่สองครั้ง โดยเฉลี่ยยิงหนึ่งลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดเจ็ด ลูกต่อเกมแถมสิบเกมมานี้วินไปได้ถึงสี่ครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกหนึ่งครั้ง นัดล่าสุดคือการที่สามารถบุกไปเอาชนะรัสเวียมานะครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ทางฝั่งทีมงานอังกฤษนะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึงแปดครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกเพียงแค่สองครั้งเองนะครับโดยเฉลี่ยยิง สองจุดสาม ลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดหก ลูกต่อเกมสิบเกมมานี้วินไปได้เพียงแค่สามครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปอีกห้าครั้งเลยนะครับผมโดยนัดล่าสุดคือการที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะอันดอร่าไปนะครับที่สองต่อศูนย์ แต่ถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านเซอร์เบียนะครับโดยสองนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถเหมาชนะไปสองนัดรวดนะครับก็จะเป็นการชนะออสเตรเลีย สองศูนย์ แล้วก็สามารถชนะอันดอร่าที่สามต่อศูนย์ส่วนทางฝั่งอังกฤษนะครับผลงานนอกบ้านสามารถล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถเหมาชนะไปสามนัดรวดนะครับก็จะเป็นการชนะฟินแลนด์ที่ สามหนึ่ง ชนะกรีซไปอีก สามศูนย์ แล้วก็สามารถชนะอันดอร่าที่หนึ่งต่อศูนย์ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับผมโดยฝั่งเจ้าบ้านเซอร์เบียก็ไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบงมาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดของพวกเขานะครับและตัวชูโรงของพวกเขาในนัดนี้นะฮะก็จะเป็นเชื่องหลังดูซานวลาโฮวิชอเล็กซานดรามิโตวิชนะครับเนมันยากูเดียวนะครับแล้วก็เนมันยามาซิโมวิชนะครับผมส่วนฝั่งอังกฤษก็ถือว่าเช่นเดียวกันเลยนะครับไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบงมาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดของพวกเขานะครับผมและตัวชูโรงของพวกเขาในนัดนี้นะครับก็จะมีชื่อหน้าแฮร์รี่เคนแอนโทนีกอร์ดอนมอร์แกนโรเจอร์นะครับโอนี่มาดูเอเก้ดิแคนไลฟ์และเอลเลียแอนเดอร์สันนะครับ ทางฝั่งของเจ้าบ้านเซอร์เบียนะครับผมผลงานชนะล่าสุดจากธุรการวันนี้ก็ถือว่าตึงมือเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับโดยการที่พวกเขาสามารถชนะถึงสามครั้งและก็ยันเสมอไปอีกสี่ครั้งและแถมวันนี้พวกเขาต้องมาเปิดบ้านเจอกับทางด้านของอังกฤษนะฮะที่ถือว่าซูเปอร์สตาร์เพียบเลยนะครับซึ่งถ้าเรามองว่ากันปอนต่อปอนด์แล้วนะฮะทางฝั่งอังกฤษยังไงก็ถือว่าดูดีกว่าเลยนะครับผมแถมราคาที่เปิดมาให้ในวันนี้ผมก็มองว่าไม่แพงไปอีกด้วยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับผมขอตอบในด้านของอังกฤษนะครับผมที่ครึ่งเมตรนะครับ เรามาต่อคู่ที่สองเลยนะครับก็จะเป็นหน้าฮังการีเปิดบ้านจากโปรตุเกสนะครับในเวลาตีหนึ่งสี่ห้าทีแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดทางฝั่งของโปรตุเกสนะฮะตอนที่หนึ่งเมตรส่วนราคาสองนะครับไหลไปหนึ่งกิกอยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบห้าไหลกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรเจ็ดสิบห้าถึงสามเมตร คู่นี้เราก็จะอยู่ในกลุ่ม F นะครับโดยฝั่งของเจ้าบ้านฮังการีนะฮะตอนนี้พวกเขามารองจ่าฝูงแข่งมาหนึ่งครั้งแล้วก็ยันเสมอไปนะครับยิงได้สองเสียไปอีกสองเก็บไปได้อีกหนึ่งแต้มทางหน้าของโปรตุเกสนะครับผมตอนนี้ก็เป็นจ่าฝูงแข่งมาหนึ่งครั้งแล้วก็ชนะมานะครับแถมยิงไปห้าไม่เสียสักลูกเก็บไปได้อีกสามแต้ม โดยที่นั้นล่าสุดที่คู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นเมื่อปีสองพันยี่สิบเอ็ดเลยนะฮะ แล้วก็จะเป็นหน้าของโปรตุเกสที่สามารถบุกไปเอาชนะมาได้ที่สามต่อศูนย์ ส่วนฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านฮังการีนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึงสองครั้งเสมอสี่แพ้ไปอีกสี่ครั้งโดยเฉลี่ยยิง ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกมเสียประตูหนึ่งเจ็ดลูกต่อเกมสิบเกมมานี้วินไปได้ถึงห้าครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกห้าครั้งนัดล่าสุดคือการที่สามารถบุกไปยันเสมอกับไอร์แลนด์มานะครับที่สองต่อสองหน้าของโปรตุเกสนะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึงหกครั้งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งโดยเฉลี่ยยิง สองจุดสาม ลูกต่อเกมเสียประตูหนึ่งลูกต่อเกมสิบเกมมานี้พวกเขาวินไปได้ถึงห้าครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกเจ็ดครั้งนัดล่าสุดนะฮะคือการที่สามารถบุกไปถล่มทางหน้าของอาร์เมเนียมานะครับที่ ห้าศูนย์ ส่วนฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านฮังการีนะครับโดยสองนัดล่าสุดวันนี้ก็แพ้ไปสองนัดรวดเลยครับก็จะเป็นการแพ้กับตุรกีที่ สามศูนย์ แล้วก็แพ้กับสวีเดนที่ สองศูนย์ ส่วนฝั่งของโปรตุเกสนะครับผลงานนอกบ้านสามารถล่าสุดวันนี้ชนะไปถึงสองครั้งนะครับแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งโดยจะมีแพ้กับเดนมาร์กมาได้ที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็สามารถชนะเยอรมันที่ สองหนึ่ง ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับผมคือการที่บุกไปถล่มทางด้านอาร์เมเนียมานะครับที่ ห้าศูนย์ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับเดี๋ยวเราฟังชาวบ้านฮังการีนะฮะจากนัดที่แล้วของพวกเขานะครับผมก็จะมีตัวแบนมาอีกหนึ่งรายนะครับโดยจะเป็นหน้าโรลันซันไลนะครับผมที่ติดโทษแบนเข้ามานะครับและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อหน้าของบานาบาสวากัสบาดาทอนนะครับผมโดมินิกซูบอสไลแล้วก็มิลอสเคอร์เคสทางฝั่งของโปรตุเกสนะครับผมจากนัดที่แล้วของพวกเขาก็ไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มต่อจากล่าสุดนะครับสำหรับตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้จะเป็นหน้าคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเจ้าเฟลิกซ์ลูเบนเนเวสบูโน่แฟรนเดสนะครับผมแล้วก็วิตินยา ทางหน้าของเจ้าบ้านฮังการีนะครับผมนัดที่แรกก็ถือว่าบุกไปเจ้าเดือดกับทางหน้าของไอร์แลนด์นะครับที่สองต่อสองถึงแม้ว่าพวกเขาจะสามารถนำมาได้ก่อนที่สองต่อศูนย์ก็ตามนะครับแต่แถมวันนี้พวกเขาได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับผมก็ถือว่ายังพอมีโอกาสผ่านเข้ารอบอยู่นะครับแต่ว่าการที่พวกเขาต้องมาเปิดบ้านจากทางหน้าของโปรตุเกสนะฮะก็ถือว่าของแข็งมากๆเลยนะครับแถมผลงานในบ้านของพวกเขาเองนะครับผมที่สองนัดล่าสุดวันนี้ก็แพ้ไปอีกสองนัดรวดนะครับแถมพวกเขาไม่สามารถทำประตูได้อีกด้วยนะฮะเมื่อฝั่งของโปรตุเกสเองก็ถือว่าเปิดไปได้ค่อนข้างจะสวยหรูอยู่เหมือนกันนะครับโดยการที่สามารถบุกไปถล่มมาได้ถึง ห้าศูนย์ และการไปเยือนของพวกเขาในวันนี้ผมก็มองว่าน่าจะกินนิ่มตามเคยเลยนะครับอย่างไรสำหรับคู่ที่ผมต่อหน้าของโปรตุเกสนะครับที่หนึ่งเมตรนะครับ เรามาต่อกันคู่ที่สามเลยนะครับก็จะเป็นหน้าของนอร์เวย์เปิดบ้านจากมอนโตวาในเวลาตีหนึ่งสี่ห้าทีนะครับแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดทางฝั่งของนอร์เวย์นะฮะต่อที่สามเมตรเลยนะครับราคาสองไหลลงมาอีกหนึ่งคลิกอยู่ที่สองเมตรเจ็ดสิบห้าและกำแพงสูงต่ำที่สามเมตรครึ่งสามเมตรเจ็ดสิบห้านะครับ คู่นี้แล้วก็จะอยู่ในกลุ่ม ไอ นะฮะเดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านนอร์เวย์ตอนนี้พวกเขาเป็นจ่าฝูงแข่งไปสี่ครั้งแล้วก็สามารถเหมาชนะไปสี่ครั้งรวดนะครับยิงไปสิบสามเสียไปเพียงแค่สองแล้วก็เก็บมาได้อีกสิบสองแต้มทางด้านของมอนโดวานะครับผมตอนนี้พวกเขาอยู่ในอันดับที่ห้าเลยนะครับแข่งไปสี่ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสี่ครั้งรวดแถมยิงได้เพียงแค่สองนะครับเสียไปอีกสิบสี่แล้วก็ไม่มีสักแต้มเลยครับ เอดูเฮนันล่าสุดในคู่นี้พบกันนะครับผมก็จะเป็นทางฝั่งของนอร์เวย์นะฮะที่สามารถบุกไปลูบคมมาได้ถึง ห้าศูนย์ เลยครับ แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านนอร์เวย์พวกเขาก็สามารถชนะไปถึงเก้าครั้งและก็แพ้ไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง สองจุดเก้า ลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกมสิบเกมมานี้วินไปได้ถึงเจ็ดครั้งแล้วก็จบเกมสูงปีแปดครั้งนะครับโดยนัดล่าสุดของพวกเขานะคือการที่เปิดบ้านเอาชนะฟินแลนด์ไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนทางด้านของมอนโดวานะครับผมผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่สามครั้งเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกหกครั้งโดยเฉลี่ยยิง ศูนย์จุดเจ็ด ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดแปด ลูกต่อเกมสิบเกมมานี้วินไปได้ถึงสามครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกสามครั้งนัดล่าสุดห้าคือการที่เปิดบ้านแพ้อิสราเอลไปนะครับที่สี่ประตูต่อศูนย์ และถ้าเรามาดูฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านนอร์เวย์นะครับผมในสองนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถเหมาชนะไปสองนัดรวดเลยนะครับก็จะเป็นการชนะอิตาลีที่ สามศูนย์ และก็สามารถชนะฟินแลนด์ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ทางด้านทีมอย่างมอนโตวานะครับผลการนอกบ้านสองนัดล่าสุดวันนี้ก็แพ้ไปอีกสองนัดรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแพ้กับโปแลนด์ที่ สองศูนย์ แล้วก็แพ้อิตาลีไปอีกสองประตูต่อศูนย์ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับเดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านนอร์เวย์ก็ไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบกมาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดของพวกเขานะครับผมและตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับก็หนีไม่พ้นทางด้านของเออร์ลิงฮาแลนด์ออสการ์บ๊อบมาร์ตินโอเดนการ์ดนะครับแล้วก็อันเดรสเชลเดลูปนะครับส่วนฝั่งทีมอย่างมอนโดวาก็เหมือนกันเลยนะครับไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบกมาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดของพวกเขานะครับผมสำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาก็จะเป็นชื่อหน้าของวิจาริโอโปสโคราคีนะครับสเตฟานโบอิสเตอานูแล้วก็มิคาอิลไคมาลอฟนะครับผม ต้องบอกตามตรงเลยนะฮะว่าทางฝั่งเจ้าบ้านนอร์เวย์นะครับยังไงพวกเขาน่าจะกินนิ่มมากๆเลยนะฮะโดยการที่พวกเขาต้องมาเปิดบ้านกับมอนโดวานะครับผมที่ถือว่าเป็นรองกว่ามากๆเลยนะฮะแถมผลงานห้านัดล่าสุดจากฤดูกาลของมอนโดวานะครับพวกเขาก็แพ้ไปห้านัดรวดเลยนะครับผมก็จะมีไปกันถึงสี่นัดเลยนะครับที่พวกเขาไม่สามารถทำประตูไปได้ด้วยนะครับและบวกกับว่าพวกเขาได้ยิงขั้นต่ำที่สองลูกเกือบทุกเกมเลยนะฮะการที่พวกเขาต้องไปเยือนกับนอร์เวย์ในวันนี้ผมก็มองว่าไม่น่าจะรอดเลยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับผมขอต่อมาหน้าของนอร์เวย์นะครับที่สองเมตรเจ็ดสิบห้า เรามาต่อคู่ที่สี่นะครับผมก็จะเป็นหน้าของฝรั่งเศสเปิดบ้านจากไอซ์แลนด์นะครับในเวลาตีหนึ่งสี่ห้าทีในแคปแรกก็จะไปทางฝั่งฝรั่งเศสนะครับตอนที่สองเมตรครึ่งราคาสองนะครับไหลเข้าไปหนึ่งกิ๊กอยู่ที่สองเมตรเจ็ดสิบห้าและกำแพงสูงต่ำที่สามเมตรครึ่งกับสามเมตรเจ็ดสิบห้านะครับ คู่นี้เราก็จะไปอยู่กันในกลุ่มดีนะครับฝั่งเจ้าบ้านฝรั่งเศสนะฮะตอนนี้พวกเขามารองจ่าฝูงแข่งมาหนึ่งครั้งแล้วก็ชนะมานะครับแต่ว่ายิงไปได้สองไม่เสียสักลูกเก็บไปได้อีกสามแต้มทางฝั่งที่เป็นไอซ์แลนด์นะครับผมตอนนี้พวกเขาเป็นจ่าฝูงแข่งมาหนึ่งครั้งชนะมานะครับแล้วก็ยิงไปได้ห้าไม่เสียสักลูกนะครับเก็บไปได้อีกสามแต้ม Head to Head แปดปีให้หลังสลับคู่นี้ก็เจอไปถึงห้าครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งฝรั่งเศสที่สามารถชนะไปถึงสี่ครั้งยันเสมอไปอีกหนึ่งครั้งนะครับนัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะฮะก็จะเป็นทางฝั่งของฝรั่งเศสนะครับผมที่สามารถบุกไปเอาชนะไอซ์แลนด์มาได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์โดยจะเป็นเมื่อปีสองพันสิบเก้านะครับ แต่ถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านฝรั่งเศสนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึงเจ็ดครั้งเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกเพียงแค่สองครั้งโดยเฉลี่ยยิง สองจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมเสียประตูหนึ่งลูกต่อเกมสิบเกมมานี้วินไม่ได้ถึงเจ็ดครั้งนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกสี่ครั้งโดยนัดล่าสุดคือการที่สามารถบุกไปเอาชนะยูเครนมานะครับที่สองประตูต่อศูนย์ทางฝั่งไอซ์แลนด์นะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึงสามครั้งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกหกครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดแปด ลูกต่อเกมเสียประตูสองลูกต่อเกมแถมสิบเกมมานี้วินไม่ได้ถึงสามครั้งนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกแปดครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านตบอาเซอร์ไบจานไปนะครับที่ห้าประตูต่อศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านฝรั่งเศสนะครับผมโดยที่สามนัดล่าสุดวันนี้ ชนะไปถึง สอง ครั้ง ยันเสมอไปอีก หนึ่ง ครั้งนะครับ โดยที่มีชนะเบลเยียมไป สองศูนย์ เสมอกับอิสราเอลไปอีก ศูนย์ศูนย์ แล้วก็สามารถชนะโครเอเชียไปครับที่ สองต่อศูนย์ ทางด้านทีมอย่างไอซ์แลนด์นะครับผลงานนอกบ้านสามารถล่าสุดวันนี้ ชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้ง แล้วก็แพ้ไปอีก สอง ครั้งเลยนะครับโดยที่มีแพ้กับโคโซโวที่ สองหนึ่ง แล้วก็สามารถชนะสกอตแลนด์ได้ สามหนึ่งนะครับ ส่วนนัดล่าสุดที่นอกบ้านคือการที่บุกแพ้กับไอซ์แลนด์เหนือมานะฮะที่หนึ่งต่อศูนย์ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับเดี๋ยวฝั่งเจ้าบ้านฝรั่งเศส นัดล่าสุดของพวกเขานะฮะจะมีตัวเจ็บมาหนึ่งรายนะครับโดยเฉพาะหน้าของเดซิเล่ดูเอนะฮะที่มีอาการบาดเจ็บเข้ามาจากนัดล่าสุดนะครับผมและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็หนีไม่พ้นทางด้านของคิเลียนเอ็มบัปเป้เบดดี้บาโคล่าไมเคิลโอริเซ่แล้วก็อูโกเอคิติเก้นะฮะส่วนฝั่งไอซ์แลนด์นะครับไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบ็กมาเพิ่มต่อจากนัดล่าสุดของพวกเขานะครับและตัวชูโรงของพวกเขานะครับผมก็จะมีชื่อหน้าสเตฟานเตดูทอดาสันนะครับซักเบิร์กมันโยเนสสันนะครับแล้วก็อันดี้กุดยอฟเซนนะครับ การเจอกันของคู่นี้นะฮะก็ถือว่าตึงมือกันทั้งคู่เลยนะครับโดยฝั่งเจ้าบ้านฝรั่งเศสที่แล้วนะครับผมพวกเขาก็สามารถบุกไปเอาชนะยูเคมาได้ที่สองต่อศูนย์นะครับส่วนฝั่งไอซ์แลนด์ก็ถือว่าตึงเปี้ยเลยนะฮะโดยการที่พวกเขาสามารถเปิดบ้านตบทางหน้าของอาเซอร์ไบจานมานะครับที่ ห้าศูนย์ การที่พวกเขาต้องไปเยือนกับฝรั่งเศสในวันนี้นะครับผมก็มองว่าพวกเขามีความมั่นใจเต็มเปี่ยมนะฮะ ซึ่งส่วนตัวที่ผมมองนะครับราคาที่เปิดมาให้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแพงกันไปอีกด้วยนะฮะและผมก็มองว่าทางฝั่งของฝรั่งเศสน่าจะยิงไม่ขาดแบบนั้นนะครับงั้นสำหรับคู่นี้ผมขอรองไว้หน้าไอซ์แลนด์นะครับผมที่สองเมตรเจ็ดสิบห้านะครับ ต่อมาในคู่ที่ห้านะครับผมก็จะเป็นหน้าของไซปรัสเปิดบ้านเจอกับโรมาเนียในเวลาตีหนึ่งสี่ห้าทีนะครับแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดห้างฝั่งของโรมาเนียนะครับตอนที่หนึ่งเมตรส่วนราคาสองในลงมาอีกหนึ่งกิ๊กอยู่ที่จุดเจ็ดห้าและกำแพงสูงต่ำนะครับอยู่ที่สองเมตรยี่สิบห้าถึงสองเมตรครึ่ง สำหรับคู่นี้เราก็จะอยู่ในกลุ่ม H นะฮะเดี๋ยวเราฟังของเจ้าบ้านไซปรัสนะครับผมตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่สี่นะครับแข่งไปสี่ครั้งชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกสามครั้งยิงไปได้สามเสียไปอีกห้าเก็บมาได้อีกสามแต้มนะครับทางด้านของโรมาเนียนะฮะตอนนี้ก็อยู่ในลำดับที่สามนะครับผมแข่งไปสี่ครั้งชนะสองแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งยิงไปแปดเสียไปสี่นะครับเก็บไปอีกหกแต้ม เฮดดูเฮดแปดปีให้หลังสลับคู่นี้ก็เจอมาถึงสามครั้งเลยนะครับและก็จะเป็นทางฝั่งโรมาเนียที่สามารถเหมาชนะไปสามครั้งรวดโดยนัดล่าสุดในคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งโรมาเนียที่เปิดบ้านชนะไปได้ที่สองต่อศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านไซปรัสนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึงสองครั้งเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกเจ็ดครั้งโดยเฉลี่ยยิง ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกมเสียประตู สองจุดสอง ลูกต่อเกมสิบเกมมานี้พวกเขาวินไปได้ถึงสี่ครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกเจ็ดครั้งนัดล่าสุดคือการที่บุกไปแพ้กับออสเตรียมานะฮะที่หนึ่งต่อศูนย์ส่วนฝั่งโรมาเนียนะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึงเจ็ดครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสามครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง สองจุดสาม ลูกต่อเกมเสียประตูหนึ่งลูกต่อเกมนะครับแถมสิบเกมมานี้วินไปได้ถึงหกครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปอีกแปดครั้งนัดล่าสุดนะฮะคือการที่เปิดบ้านแพ้แคนาดาไปนะครับที่สามต่อศูนย์ ถ้าเรามาดูฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านไซปรัสนะครับผมในสองนัดล่าสุดวันนี้ พวกเขาก็สามารถเหมาชนะไปสองนัดรวดเลยครับไม่ว่าจะเป็นการชนะลิทัวเนียที่ สองหนึ่ง แล้วก็สามารถชนะซานมาริโนที่ สองศูนย์ ส่วนฝั่งโรมาเนียนะครับผลงานนอกบ้านสามารถล่าสุดวันนี้ชนะไปถึงสองครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งโดยจะมีชนะลิทัวเนียที่ สองหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถตบทางหน้าของซานมาริโนไปนะครับที่ ห้าหนึ่ง และนัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นนอกบ้านนะครับผมคือการที่บุกแพ้กับออสเตรียนะครับที่สองประตูต่อหนึ่งครับ แล้วก็สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับผมโดยฝั่งเจ้าบ้านไซปรัสสำหรับนัดที่แล้วของพวกเขานะครับก็ไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแม้เข้ามาเพิ่มตัวจากนัดล่าสุดของพวกเขานะครับผมส่วนตัวชูโรงนะครับคืนนี้ของพวกเขานะครับก็จะมีชื่อหน้าเปียรอสโซติริอูนะครับแล้วก็ยอนนิปิสตานะครับแล้วฝั่งทีมอย่างโรมาเนียนะครับผมรอบนี้จะไม่ใช่ชื่อหน้าราดูตากูซินเรนตินมิไฮล่าลอสปูตกัสแล้วก็อเล็กซานโดซิกาดาอูนะครับผมเนื่องจากมีการบาดเจ็บสำหรับชุดนี้นะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อหน้าลาวาสมารินเดนิสตากูซินนะครับมิไฮโดเบแล้วก็เดนิสมัน สำหรับการจัดการของคู่นี้นะฮะทางฝั่งที่มีโรมาเนียนะครับผมก็ต้องถือว่าทำงานหนักอยู่เหมือนกันนะครับโดยที่ผลงานสี่นัดล่าสุดในกลุ่มนี้พวกเขาก็สามารถเก็บมาได้เพียงแค่หกแต้มเองนะครับแต่ว่าผลงานนอกบ้านของพวกเขาก็ถือว่าไม่เล่นเลยนะครับผมโดยที่ผลงานห้านัดล่าสุดในนอกบ้านพวกเขาก็สามารถชนะไปถึงสี่ครั้งและก็แพ้ไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับส่วนฝั่งของเจ้าบ้านไซปรัสนะครับผมผลงานสี่นัดล่าสุดในฤดูกาลนี้พวกเขาก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับแถมยังเสมอเพียงแค่หนึ่งครั้งและก็แพ้ไปอีกสามครั้ง แล้วบอกว่าผลงานในบ้านของพวกเขานะครับที่สองนัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวการที่สามารถเหมาชนะไปสองนัดรวด แต่ว่าการที่พวกเขาต้องเปิดบ้านเจอกับโรมาเนียนะครับผมก็มองว่าพวกเขาก็น่าจะลำบากอยู่พอสมควรเลยนะครับไงสำหรับคู่นี้นะฮะผมขอเชียร์สกอร์ต่ำนะครับที่สองเมตรครึ่งนะครับ เอามาต่อกันคู่สุดท้ายนะครับก็จะไปโซนของอเมริกาใต้นะครับโดยจะไปทางด้านเอกวาดอร์นะครับเปิดบ้านกับอาร์เจนตินาในเวลาหกโมงตรงตอนเช้านะครับผมอันนี้ครับแรกก็จะเปิดทางฝั่งอาร์เจนนะครับผมตัวที่ปอปาตะกรมราคาสองไหลลงมาอีกหนึ่งกิ๊กอยู่ที่เสมอกำแพงสูงต่ำที่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าถึงสองเมตรนะครับณปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านเอกวาดอร์นะครับตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่สี่นะครับแข่งไปสิบเจ็ดครั้งชนะเจ็ดเสมอแปดแพ้ไปอีกเพียงแค่สองครั้งยิงไปสิบสามแล้วก็เสียไปห้านะครับเก็บมาได้ยี่สิบหกแต้มส่วนทางด้านทีมอย่างอาร์เจนนะครับผมตอนนี้พวกเขาเป็นจ่าฝูงนะครับแข่งไปสิบเจ็ดครั้งชนะสิบสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปอีกสามครั้งยิงไปสามสิบเอ็ดเสียไปเก้านะครับแล้วก็เก็บมาได้อีกสามสิบแปดแต้ม ดูเฮฟแปดปีให้หลังสลับคู่นี้ก็เจอมาถึงเจ็ดครั้งเลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของอาร์เจนที่สามารถชนะถึงหกครั้งยันเสมอไปอีกหนึ่งครั้งนัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะฮะก็จะเป็นทางฝั่งอาร์เจนนะครับที่เปิดบ้านยันเสมอไปนะครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านเอกวาดอร์นะครับผมพวกเขาก็สามารถชนะไปถึงสี่ครั้งเสมอหกโดยเฉลี่ยยิง ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดหนึ่ง ลูกต่อเกมสิบเกมมานี้วินไปได้ถึงสี่ครั้งเลยครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกสองครั้งนัดล่าสุดนะฮะคือการที่สามารถบุกไปยันเสมอกับปารากวัยมานะครับที่ ศูนย์ศูนย์ ทางด้านทีมอย่างอาร์เจนนะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึงหกครั้งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งโดยเฉลี่ยยิงสองลูกต่อเกมนะครับเสียประตู ศูนย์จุดเจ็ด ลูกต่อเกมสิบเกมมานี้พวกเขาวินไปได้ถึงสี่ครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปอีกสี่ครั้งนัดล่าสุดนะก็เพิ่งเปิดบ้านตบทางด้านของเวเนซุเอลาไปนะครับที่สามประตูต่อศูนย์ ถ้าเรามาดูฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านนะครับผมในที่สามนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึงสองครั้งยันเสมอไปอีกหนึ่งครั้งนะครับโดยที่มีชนะโบลิเวียที่ สี่ศูนย์ แล้วก็สามารถชนะเวเนซุเอลาที่ สองหนึ่ง ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านคือการที่เปิดบ้านยันเสมอบราซิลไปนะครับที่ ศูนย์ศูนย์ ส่วนทางฝั่งของทีมอย่างอาร์เจนนะครับผลงานนอกบ้านสองนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถเหมาชนะไปสองนัดรวดนะครับว่าจะเป็นการชนะอุรุกวัยให้ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็สามารถชนะชิลีไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับและก็แผนการเล่นของคู่นี้นะครับตอนที่ผมหาข้อมูลตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับงั้นเรามาดูภาพของคู่ก่อนนะครับถ้าตามส่วนตัวที่ผมมองคู่นี้นะฮะผมก็มองว่าค่อนข้างจะสนุกอยู่พอสมควรเลยนะครับในฝั่งของเจ้าบ้านนะฮะตอนนี้พวกเขายันเสมอถึงสี่นัดติดเลยนะครับจากผลงานสี่นัดล่าสุดไม่ว่าจะเป็นการเสมอกับชิลีเสมอบราซิลเสมอเปรูแล้วก็เสมอให้กับปารากวัยนะฮะไปอย่างศูนย์ประตูต่อศูนย์ในฝั่งของอาร์เจนนะครับผลงานของนัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้พวกเขาก็ยังไม่แพ้กันเลยนะครับสามารถชนะไปถึงห้าครั้งแล้วก็ยันเสมอไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งการที่ทางฝั่งของอาร์เจนต้องไปเยือนนะครับผมก็มองว่าน่าจะลำบากอยู่พอสมควรเลยนะครับ อย่างไรสำหรับคู่นี้นะฮะผมขอเชียร์สกอร์ต่ำนะครับที่สองเมตรนะครับ และเป็นไงบ้างผมหกคู่ที่ผมหยิบมาฝากในวันนี้หวังว่าได้ถูกใจทุกท่านนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าคู่ไหนถูกใจก็เหมือนเช่นเคยนะครับสามารถหยิบใส่ตะกร้าไปได้เลยนะครับอย่าลืมเก็บไปคิดพิจารณาอีกทีนึงนะครับผมส่วนข้อมูลไหนที่ผมตกหล่นไปผมขอกราบอภัยอีกทีนะครับแล้วก็หกคู่ที่ผมหยิบมาฝากในวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเหมือนเช่นเคยนะครับโดยคู่แรกต่ออังกฤษไปที่ครึ่งเมตรคู่ที่สองนะครับต่อโปรตุเกสไปอีกหนึ่งเมตรส่วนคู่ที่สามต่อนอร์เวย์ไปอีกสองเมตรเจ็ดสิบห้าและคู่ที่สี่รองไอซ์แลนด์ไปนะครับที่สองเมตรเจ็ดสิบห้านะครับส่วนคู่ที่ห้าคู่โรมาเนียผมเชียร์สกอร์ต่ำที่สองเมตรครึ่งและคู่สุดท้ายคู่ที่หกคู่ของอาร์เจนะครับผมก็เชียร์สกอร์ต่ำนะฮะที่สองเมตรนะครับแล้วก็ก่อนจะไปเคียงกันไปนะครับผมอย่าลืมว่าห้องอาหารของเรานะฮะมีกิจกรรมทายสกอร์ทุกวันนะครับสามารถพิมพ์สองทีมไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการกดลิงก์ใต้ description หรือว่าคอมเมนต์นะครับผมก็แปะลิงก์ไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกานะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมเลยนะครับที่ห้องอาหารของเรานะฮะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและผมก็ขอฝากท่านอีกหนึ่งอย่างนะครับช่วยผมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะเป็นแรงใจให้ผมการทำงานนะครับผมอย่างไรสำหรับวันนี้ตัวตึงขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะอย่างไรสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ